สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีกุมหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีกุมในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดวันที่ยี่สิบสอง มกราคมนะคะ ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทาง แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ at at tarot by Luktan เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดือนมีนาคมนี้ชาวราศีกุมจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Eight of Cups นะคะ Six of Cups Page of Cups The World Judgment Ten of Wands นะคะ Three of Swords Hangman The Fool และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ The Star ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีกุมอะค่ะ มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การงานรุ่งพุ่งแรงนะคะ แล้วก็มีความหวังครั้งใหม่ได้ค่ะสำหรับเดือนนี้ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ Three of Swords แล้วก็ Hangman ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะรับศึกหนักเลยเนาะ เรื่องการงานหรือว่าการเงินนะคะ มันเหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณนะคะ Three of Swords บ่งบอกถึงภาวะอกหักเสียใจในเรื่องของการทำงานค่ะ อาจจะมีคำพูดที่มาแทงจิตใจกันทำให้เรารู้สึกแย่นะคะ หรือว่าการงานที่เราทุ่มเทไปค่ะ มันเหมือนผลออกดอกออกผลเนี่ยมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการสักเท่าไหร่นะคะ Hangman บ่งบอกว่าคุณพยายามที่จะตรึกตรอง พยายามที่จะแก้ไขทุกอย่างแล้วค่ะ แต่ว่ามันเหมือนยังไม่ได้ถึงเวลาที่มันเหมือนจะลุกขึ้นไปแก้ไขได้ บางครั้ง Hangman ขึ้นมาบ่งบอกให้เราปรับเปลี่ยน strategy เนาะ ถ้าเราทำแบบเดิมอะค่ะ ผลลัพธ์ที่มันจะใหม่ๆเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ The Fool ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าเรามีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ Judgment ขึ้นมาค่ะ สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ เดือนนี้อาจจะมาออกดอกออกผลนะคะ สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ ถ้าคุณทำดีโอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณค่ะ แต่ว่าถ้ามีเรื่องอะไรซุกไว้นะคะ มันบ่งบอกว่าคุณจะได้รับรู้ความจริงค่ะ ตัวของ Eight of Cups ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคุณเองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ บางคนอาจจะออกจาก comfort zone เดิมๆ เปลี่ยนแปลงจากชีวิตเดิมๆที่เราเคยรู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกว่ามันปัญหามันไม่ได้มีทางแก้ไขนะคะ Eight of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าที่เดิมไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่บางทีค่ะ เราอาจจะมี passion อะไรใหม่ๆนะคะ บางคนถ้าทำงานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเดินทางไกลหรือว่าโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนแปลงสายงาน เปลี่ยนแปลงอาสาขานะคะ อาจจะเดินทางไกลไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะคะ ถ้าดูจากตรงนี้ค่ะ ในมุมของถ้าคนทำธุรกิจส่วนตัว บางคนคุณอาจจะออกออกจาก comfort zone เดิมๆ หาสาขาใหม่ หรือว่าหา product อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ Ten of Wands ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าเราอะค่ะ งานของเรามันรุ่งพุ่งแรงนะคะ แต่คุณเนี่ยค่ะหนักหักโหมเกินไปหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วสามารถที่จะแบ่งงานให้คนอื่นทำได้นะ ตัวของ Page of Cups ขึ้นมาค่ะ เดือนนี้จะมีข่าวดีนะคะ ใครรอคอยงานนะคะ มีโอกาสได้งานที่เป็นงานต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ Six of Cups ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าลูกค้าเก่าคนในวงสังคมเก่าๆ เพื่อนเก่านะคะ อาจจะมาเกื้อหนุนคุณ บางคนเนี่ยอาจจะเจอกับ เจ้านายเก่า คนในวงสังคมเก่าๆ แนะนำงานดีๆ มาให้กับคุณได้ แล้วก็ The Star เป็นใบสรุปลูกตาลมองว่าเดือนนี้การงานของคุณจะดีขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะมีโอกาสใหม่ๆ มี positive thinking นะคะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ ดีๆนะคะ ถือว่าจะเป็นจังหวะแห่งการเริ่มต้นใหม่ของคุณ ถือว่าการงานแล้วก็การเงินของคุณนะคะ มีโอกาสที่ดีขึ้นนะคะ ด้านการเรียนค่ะ ช่วงที่ผ่านมา Three of Swords บ่งบอกถึงการอกหักเสียใจเนาะ คะแนนก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่ หรือว่าคะแนนที่เราตั้งอกตั้งใจทำเนี่ยมันได้น้อยกว่าที่เราคิดนะคะ The Hangman ขึ้นมาค่ะ น้องๆจะใช้โอกาสนี้ในการกลับมาคิดทบทวนนะคะ หาทางออกให้กับตัวเอง The Fool ขึ้นมาอาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ Judgment ขึ้นมาค่ะ พี่ตามมองว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการ evaluate เนาะ เป็นการแบบเตรียมตัวนะคะ พยายามทุ่มเทในเรื่องของการเรียนให้หนักนะคะ ตัวของ Eight of Cups ขึ้นมาเนี่ย บางคนอาจจะมีโอกาสในการไปเรียนไกลบ้าน หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสโยกย้ายนะคะ ไปเรียนในสาขาที่ตัวเองชอบก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นต่างจังหวัด บางคนอาจจะเป็นต่างประเทศ มีโอกาสได้เดินทางไกลได้นะคะ ตัวของ Six of Cups ขึ้นมาค่ะ พี่ตามมองว่าเราลองหา ข้อสอบเก่าหรือว่าคนที่เป็นลักษณะติวกันเป็นแบบพี่พี่น้องค่ะจะให้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ หรือว่าเอาข้อสอบเก่าๆลองมาทำดูนะคะ Page of Cups ขึ้นมามีโอกาสอยากให้ลองไปเรียนพิเศษ เดือนนี้มีโอกาสที่คะแนนจะดีขึ้นได้นะคะ The World ขึ้นมาถือว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็ The Star ขึ้นมาเป็นใบสรุป คิดว่าเดือนนี้มีการปรับจูนได้โอกาสที่ดีนะคะ ใครที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าการเรียนนี้ค่อนข้างปวดหัวนะ แต่เดือนนี้จะมีความ relax มากขึ้นนะคะ ผ่อนคลายมากขึ้น หรือบางคนเนี่ยได้โอกาสในการย้ายสาขาไปเรียนในสาขาที่เราเหมาะกับตัวเอง แล้วก็เราก็จะ happy มากขึ้นด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้นะ ด้านความรักนะคะ คนโสดค่ะ เดือนนี้เนี่ยมีโอกาสเจอกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือว่าจะเป็นชาวราศีกุมภ์ก็ได้นะคะ แต่มันจะมาจากการที่คุณนะคะ move on จากเรื่องเก่าๆนะ Three of Swords ขึ้นมาเนี่ยบางครั้งบางคนเนี่ยอยู่ในภาวะอกหักเสียใจ หรือภาวะที่แบบว่าเหมือนมองโลกทัศนคติเรื่องความรักไม่ค่อยดีอะค่ะ Hangman ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยน strategy ปรับเปลี่ยนวิธีการคิดนะคะ Eight of Cups ขึ้นมามีโอกาสเจอรักจากทางไกลนะคะ หรือว่าเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือต่างที่ต่างถิ่นได้นะคะ Judgment ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มาจากอดีตชาติ หรือว่าคนที่เขาเคยรู้จักกันอยู่แล้ว Six of Cups ขึ้นมาด้วยนะคะ มีโอกาสที่เป็นคนรักเก่าแฟนเก่ากลับมาได้นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามาหาเราได้ค่ะ เป็นรักที่จริงใจนะคะ มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ด้วยทัศนคติที่ดีนะคะสำหรับคนโสดนะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ ช่วงที่ผ่านมาถ้าก่อนหน้านี้มีภาวะที่เสียใจหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ เดือนนี้มีโอกาสที่เราอะค่ะ จะเหมือนกลับไป วางแผนใหม่หรือว่า relax ปล่อยกันไปสักพักหนึ่งเนาะ Eight of Cups ขึ้นมาเนี่ยแปลได้สองมุมนะคะบางคนเนี่ยคนที่ไม่ใช่นะคะคือถ้าเรากับเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ต่อกันเนี่ยมันอาจจะมีภาวะที่ห่างกันสักพักการที่เราห่างกันนะคะมันเหมือนจะทำให้เรากลับไปคิดตรึกตรองนะคะแล้วก็มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้นะคะแต่มองว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะไพ่มันเป็น The World แล้วก็ The Star มันมีโอกาสในการกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้นะคะเรื่องที่เคยเสียใจตันคิดว่าพอห่างกันสักพักไปอะค่ะจะคิดได้แล้วก็กลับมาทบทวนนะคะเริ่มต้นกันใหม่ได้สิ่งสำคัญมากๆนะคะจากหลังจากการทะเลาะกันแล้วค่ะก็คือต้องไม่เอาเรื่องเดิมเข้ามาเป็นประเด็นปัญหาเนาะไม่งั้นมันจะวนลูปทะเลาะกันเป็นวงกลมฉะนั้นนะคะสิ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับชาวราศีกุมนะคะก็คือความรักอะค่ะกลับไปทบทวนนะคะถ้าเขาเป็นคนที่เรารักนะคะขอให้ลดอัตราลดตัวตนนะคะใช้คำพูดดีๆนะคะเปิดเผยจริงใจให้กันนะคะความรักยังดำเนินต่อไปได้ค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะ Six of Cups ขึ้นมาด้วยลูกตาลมองว่าคุณเองเนี่ยอาจจะลองหาบรรยากาศเก่าๆคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะหรือว่าเอาหนังเก่าหรือไปเดทที่เก่าๆกันนะคะหลังจากการที่เราห่างกันสักพักเนี่ยจะมีโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นใหม่เปิดใจคุยกันค่ะความสัมพันธ์ยังไปได้นะคะ ด้านสุขภาพนะคะเดือนนี้อยากให้ระมัดระวังเรื่องของอาการปวดหัวไมเกรนค่ะ Judgment ขึ้นมาเนี่ยบางบางคนเขาจะแปลเป็นโรคเก่าโรคนองเวรโรคกรรมเนาะแต่ตาลมองว่ามันเป็นเรื่องของโรคของพฤติกรรมพวกเบาหวานนะคะไขมันนะคะความดันต่างๆเนี่ยค่ะหรือว่าคือถ้าเราปรับพฤติกรรมการกินการอยู่ของเราเนี่ยเราก็จะสามารถควบคุม control พวกนี้ได้นะคะแล้วก็ Six of Cups ขึ้นมาเนี่ยโรคเก่าๆของเรานะคะมีโอกาสที่จะกำเริบได้นะฉะนั้นนะคะพยายามควบคุม control ให้ดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการอารมณ์ซุ่มซ่ามเนาะอาจจะแบบชนนู่นชนนี่นะคะระวังตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะ Three of Swords ขึ้นมานะคะก็ระวังภาวะน้อยอกน้อยใจเก่งหรือบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนหมายถึงโรคหัวใจก็ได้นะคะก็ระมัดระวังกันไว้นะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะในส่วนของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจนะคะ เรื่องของโรงพยาบาลทำบุญลงศพนะคะทำบุญด้วยของเก่าของเรานะคะคือถ้าแบบเป็นของที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยค่ะเราอาจจะบริจาคให้กับคนที่แบบอยู่ห่างไกลนะคะก็จะเป็นการที่เสริมบุญให้กับคุณค่ะแต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดเลยค่ะขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยแล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะสุดท้ายนี้ลูกตาอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าสื่อเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ